น้ำอ้อยพากินพาเลาะ eat and travel สวัสดีจ้า มื้อนี้เสนอเมนูเนื้อย่าง ย่างเนื้อเนาะจ้า น้ำอ้อยคิดอยากกินเสือร้องไห้เนาะจ้า น้ำอ้อยซื้อมาครึ่งกิโลเด้อจ้า ร้านเดิมเนาะจ้า เขียงเนื้อทิดหาญ น้ำอ้อยแผ่แล้วเด้จ้า แล้วก็น้ำอ้อยสิหมักเนาะจ้า หมักแบบอีสานอีสานเนาะจ้า ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา ผงชูรส แล้วก็กระเทียมจ้าพี่น้อง ย่างกินหอมๆ เนาะจ้า น้ำอ้อยสิหมักเนื้อก่อนจ้า แล้วก็น้ำอ้อยก็แช่ข้าวเหนียวไว้เลยจ้าพี่น้อง ไปนึ่งกินฮ้อนๆ เนาะจ้า กินกับแจ่วขมเนาะจ้า มาหมักเนื้อกันเลยจ้า ตำกระเทียมใส่เนาะจ้า ตำกระเทียมเรียบร้อยเนาะจ้า แล้วก็สิใส่เกลือลงไปจ้าพี่น้อง ใส่เกลือลงไป ผงชูรสเนาะจ้า ผงนัว รสดีหมูจ้า นิดหน่อย น้ำปลาจ้าพี่น้อง กะเอาเนาะจ้า พอจ้า แล้วก็สิคลุกเคล้า คลุกเคล้าเนาะจ้า หมักไว้เนาะจ้า หมักเลยจ้าพี่น้อง บ่ใส่ถุงมือเด้อจ้า เพราะน้ำอ้อยเฮ็ดกินเองเนาะจ้า หมักอย่างนัวๆ เนาะจ้า กินกับข้าวเหนียวจ้าพี่น้อง หมักเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ถึงเวลาเฮาจะเอาไปย่างเนาะจ้าพี่น้อง เอาเข้าตู้เย็นไว้เนาะจ้า แล้วก็สิเอาถุงพลาสติกครอบไว้จ้า ถึงเวลาย่างเนื้อแล้วจ้า หอมห่วยๆ เด้อจ้า หมักแบบอีสานแท้นะจ้า ใส่เกลือ น้ำปลา แล้วก็ผงชูรส เนื้อเสือร้องไห้เนาะจ้า แล้วก็รสดีจ้ะพี่น้อง เกลือ ไว้นึ่งข้าวแล้วเด้อจ้า นึ่งข้าวสุกแล้วเด้อจ้า เราก็จั่งปิ้ง กะว่าใกล้สิสุก เราก็จั่งสิเฮ็ดแจ่วเนาะจ้า เนื้อเสือร้องไห้ค่ะ ย่างไปเรื่อยๆ เนาะจ้า หอมแฮงเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อ มากินย่างเนื้อกับน้ำอ้อยเด้อจ้า ย่างเนื้อเสือร้องไห้เนาะจ้าพี่น้อง หอมมาก ใกล้สิสุกแล้วเด้จ้า เสือร้องไห้เนาะจ้ะ ก็สิหอมมันแบบนี้เนาะจ้ะ ตอนสุดท้ายเนาะจ้า พอเอาแล้วเด้จ้ะ อ้อยเฮ็ดแจ่วแล้วล่ะเนาะจ้า เฮามาหั่นเนื้อกันจ้ะ หอมห่วยๆ เลยจ้าพี่น้อง ซอยเนื้อกันจ้า เรียบร้อยแล้วเด้จ้า แจ่วขมๆ เนาะจ้ะ แล้วก็ย่างเนื้อเสือร้องไห้ค่ะพี่น้อง เสือฮ้องไห้จ้า น้องอ้อยหั่นบ่เบิดเด้จ้ะ มาเด้อจ้า มากินข้าวเที่ยงกับน้องอ้อยเด้อจ้า พี่น้อง หอมแฮงเด้อจ้ะ เนื้อติดมันเนาะจ้ะ เสือร้องไห้ วันนี้เนื้อนุ่มนะจ๊ะพี่น้อง นุ่มละหอมนะจ๊ะ เอาไว้อุ่นแกงหน่อไม้เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ข้าวเหนียวจ้ะ นี่จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปเนื้อย่างเนาะจ้า น้ำอ้อยเอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้อง ขอพี่น้องกดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย